สวัสดีจ้าคลิปนี้แบตตี้ก็จะมาพูดถึงการกักตัววันที่ 3 ของแบตหลังจากแบตนั้นได้มีเชื้อโควิดในร่างกาย ซึ่งแบตได้ไปตรวจโควิดตั้งแต่วันที่ 24 ปรากฏว่าผลเป็น positive หรือว่าเป็นผลบวก แล้วทีนี้คุณหมอก็บอกให้แบตนะกลับมาตรวจอีกที และก็ให้เอาของเครื่องใช้ส่วนตัวนั้นมาด้วย เพราะว่าจะให้แบตกักตัวที่โรงพยาบาลก่อน หลังจากนั้นแบตก็ได้นอนที่โรงพยาบาล1คืน พอตอนเช้ามาประมาณ 8 โมง หมอก็ได้โทรมาบอกว่าแบตนั้นมีเชื้อโควิดในร่างกาย ให้แบตเก็บของแล้วจะพาไปที่ห้องผู้ป่วยรวม แล้วทีนี้แบตก็ได้ไปห้องที่ผู้ป่วยรวมประมาณ 9 โมง ก็จะมีผู้ป่วยอยู่ประมาณ 4 คน รวมกับแบตเป็น 5 คน คุณหมอก็ได้ทำการเจาะเลือดและก็เอ็กซเรย์ปอด แบตอยู่ในห้องผู้ป่วยรวมประมาณ 5 ชั่วโมงกว่าๆ คุณหมอก็แจ้งบอกว่าจะให้แบตนั้นย้ายไปอยู่ที่โรงแรม หรือว่าโรงพยาบาลสนาม แล้วทีนี้คุณหมอก็พาแบตขึ้นรถอันนี้มา ไปดูเลย
ตอนนี้แบบที่ก็กำลังจะ ย้ายไปอยู่โรงแรมเนาะ อันนี้ก็คือรถที่เขามารับแบบเนาะ
พอมาถึงโรงพยาบาลสนาม ห้องกักตัวของผู้ป่วยก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นห้องผู้ป่วยเนาะ ซึ่งจะค่อนข้างดีมากเลยสำหรับบุรีรัมย์ เป็นห้องแอร์แล้วก็มีเตียงนอนเตียงหนึ่ง มี การน้ำร้อน พวกกาแฟแล้วก็ ทุกอาหารนี้จะได้ตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็น มีทีวีด้วย มีเฟอร์นิเจอร์ มีตู้เย็น แล้วก็ห้องน้ำก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ย คือดีมากเลยนะสำหรับ โรงพยาบาลสนามบุรีรัมย์ คือพยาบาลค่อนข้างจะดูแลดี เลย สำหรับอาการตอนนี้ของแบตนั้นก็คือปกติมากเลย แต่ว่าอาจจะมีแบบเพลียๆนิดนึง แล้วก็มีเสมหะอยู่ที่คอ ซึ่งมันอาจจะแบบเพิ่งติดเชื้อหรือเปล่าก็ไม่รู้ ต้องรอดูอีกว่า วันต่อไปมันจะเป็นยังไง โอเค คลิปนี้แบบตี้ก็แค่ มาให้ความรู้แล้วก็ มาบอกอาการเบื้องต้นว่ามันเป็นยังไง หากคนไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แบททำคลิปต่อๆไป แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย